สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งกับข้าวกข.79ครับ ว่ามันสิเป็นแนวใดครับ อันนี้คือหว่านไว้ตากล้า หญ้าดอกขาวครับ เต็มเลยครับ แต่บ่มีอุปสรรคนะครับหญ้าดอกขาวนี่ กับการเกิดของข้าวผมนะครับ หญ้าดอกขาว เม็ดมันร่วงหมดแล้วครับ มันแก่แล้วนะครับหญ้าดอกขาวนี่ครับ เดี๋ยวต่อไปหญ้าดอกขาวน่าจะหลายในทุ่งครับแต่หญ้าอื่นบ่มีนะครับ กำจัดหมดแต่หญ้าดอกขาวนี่ ผมมากำจัด ช่วง สายๆนะครับ ช่วง ต้นมันใหญ่แล้วนะครับ มันเลยกำจัดยากแต่ว่า ต้นข้าวลิเก ข้าวหยังนั่นผมกำจัดไป ก่อนนะครับช่วงต้นน้อย นี่ครับหญ้าดอกขาวเลยยังหลายครับ นี่ครับกข.79ครับ อันนี้นาดำ ตัวนี้คือน้ำบ่ค่อยขังน้ำบ่ค่อยมีครับ มันก็จะเป็นแนวนี้ครับ ถ้ามาเบิ่ง หม้องที่ มีน้ำ สมบูรณ์แหน่นะครับ ข้าวมันก็สิ มีความงามขึ้น นี่ครับ เบิ่งไว้ อันนี้น้ำซุ่มพอซุ่มๆครับ นะครับ นาดำ ยามเช้าครับมื้อนี้ครับวันที่ 11นะครับ 11 พฤศจิกายน 2567ครับผม ผมใส่โทรศัพท์นี่ครับมันถ่าย จะเป็นอิหยังนะครับบ่ค่อยชัดแต่ก่อนผมใส่ ของ อันนั้นถ่ายชัดดีครับ นี่ผมเปิดน้ำ จาก สระครับมาซอยครับ นี่ครับมันไหลลงไปทางนี้ นี่ครับมาเบิ่งการ แตกกอการอิหยังแตกกอดีครับข้าวพันธุ์นี้ครับ ตามไปพอข้าว มาเบิ่งฮวงครับ บ่เคยฉีดยาฆ่าแมลงครับมันเลย นะครับพี่น้อง นี่น้ำหลายแต่ว่า <coughs> เป็นหยังหม้องนี้มันจัง แต่ก็ออกส่ำนี้แล้วก็ยังน้อย เพราะว่า ตรงนี้มันเป็น ตากล้าครับ แล้วที่นี่บ่ได้ไถใหม่ บัดนี้ดินมันจะแข็งครับเมื่อดินแข็งปุ๊บเราดำลงไปปุ๊บ การหากระบบหากมันก็ ยาก มันบ่แตกกอนะครับ ระบบหากมันไปได้ยากมันก็เลยได้ส่ำนี้ นี่มาเบิ่ง ตากล้า อันนี้คือบ่ได้ถอนนะครับข้าวสิสุกแล้วครับ เนี่ย อันนี้คือกล้าข้าวนะครับ กล้าข้าวถอนมาหมด เอาสิลงไปดำทางพุ่น บนนะครับ ว่าพี่น้อง บัดนี้ น้ำมันหมดก่อนครับบ่มีน้ำ ผมก็เลยต้องทิ่ม ข้าวตากล้านี่ไว้ นะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับตากล้านี่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แต่ข้าวพันธุ์นี้มันสิทนแล้งดีครับ อันนี้บ่มีน้ำนี่ครับ ทางๆนี้บ่มีน้ำ สูบน้ำใส่ได้ก็บ่มา แล้วถามมาเบิ่งอีกช่วง มันเฒ่าหมดนะครับช่วงข้าวก้มเดี๋ยวผมสิถ่าย ให้เบิ่งอีกนะครับกับข้าวพันธุ์กข79คือข้าวมะลิ79นะครับ นะครับ แสง พี่น้อง กบตายในสาง จักตกยามใดเนาะ แบบเอาขึ้นมาก่อน มันสิเน่าทิ่ม ในสางผม ก็ กบตกสางขาสั่นแจงแดง สงสัยยามผมมาแล้วมันหมดนะครับ ก็เลยเห็นในหน้าบ่เห็น แบบนี้แหละ นี่ครับ โอ้ปลากระเดิดหน่อยครับ เดี๋ยวปล่อยน้ำมันคักๆ น้ำมันก็เครื่องครับ โอ้ย ตามขึ้นมันสิปิดน้ำไว้ก่อน ต้องชี้หน่อยครับ ใต้คลิป มันก็ขอจุดเกี่ยวทางผีครับมัน เข้าที่ ดำแบบแข็งๆนะครับ มันบ่ค่อยแตกกอนะครับเนาะ แล่นบ่ได้ นี่มันคือกาทางริมที่บ่ได้ ลก ปล่อยไว้มันก็กลม สุกแล้วครับนี่ โอ้นี่น่าจะเป็นนอนกอครับ นอนกอ เจาะ สะ หน่อยมากครับ สูบมันขึ้นครับ คืนนี้ ก็อยากให้เขามีหนามนะ ก็ได้หน่อยครับ หยุดก่อนครับไปทำงาน ไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปหน้า ที่ถ่ายยาม ข้าวสุก นี่ข้าวโพดนี่ โพดหน่อยป่ะครับ ข้าวโพดนี่ก็ว่าสิ เอาน้ำนี่นะครับไปหดครับ น้ำสะ พอได้หด พี่น้อง วันนี้ก็สวัสดีครับ